จำไม่ได้แล้ว
เป็นไร
ที่ผมมาเลยจะมาเอาให้หลวงปู่จานเหรียญกับ
เจอมาเอารุ่นนี้จะเป็นการเจอเอา
ครับ
เจอมา
ที่รักกับหลวงปู่กัน
ค่ะ
ด้านข้างก็ต้องอ๋อนั่น ผมได้นี่ไปผมเลยเอาไปทำเป็นสร้อยครับหลวงปู่ แล้วก็เอา
โอ้
เอานี่มา ทำเป็นสร้อยเลยครับ
ที่รักพี่ไม่เอาปากกาที่มันไม่ออก มาด้วย
หลวงปู่จาน
แบบเราบอกกันปะ
แมน นี่หนูมีหนูว่า
ยี่สิบเอ็ดก็วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ดก็วันศุกร์เหรอ
ที่รักหนูมีอยู่นะ
ครับ มีป่ะเอามา
เนี่ย
เดี๋ยวให้หลวงปู่จานจานละมีไว้
ที่จานกล่องเลยที่จาน
อืมลมเย็นดี น่ะ
พักอยู่ในบ้านอยู่วันนั้น
อ่าฮะ
ตรง ตลาดเมื่อกี้เหรอ
เออแต่ไม่รู้มันไปตรงไหนจำไม่ได้แล้วตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วอะ
อืม ก่อนหลังสถานีรถไฟ มันจัดงานหลังสถานี
อืมเพราะหมู่บ้าน
หลวง
รถไฟ
ยวนมันติดกับทางรถไฟเลยครับ
หลวงปู่เป็นคนที่นี่เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่คนจังหวัดสระแก้วทางเนี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่คนจังหวัดสระแก้วนะ แต่แถวปราจีนศรีมหาโพธิ์เขารู้จักทางนี้หมดแหละ
อืม
ทำไมรู้ไม่จบมามาแล้วก็จะได้เล่าให้ฟังสนุกสนุก แม่เป็นลูกผู้น้องของปู่หมุน
อ๋อแม่เป็นลูกผู้น้องของหลวงปู่หมุน อืม
ทางนี้ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกไม่ใช่หลานก็เหมือนหลานไม่ใช่เหลนก็เหมือนเหลน
ครับ ลูกผู้น้อง ก็คือ
แม่ของแม่
ฮะ
แม่ของแม่ แม่ของหลวงปู่หมุนเป็นพี่สาวของแม่ทาง ของแม่ทางนี้อีกทีนึง
แม่ของหลวงปู่
เออ
อืมลูกพี่ลูกน้อง แม่ของหลวงปู่เป็น
พ่อ พ่อเขาอยู่ราศีสไล แต่ทำงานรถไฟ
อ๋อ
ราศีสไลสีเกต
สีเกต สีเกต
เออก็ศรีสะเกษนั่นแหละ
อ๋อหลวงปู่หมุนก็อยู่ศรีสะเกษ
เออ แล้วบ้านแม่กับบ้าน หลวงปู่ก็ติดกัน
อ่าแล้วหลวงปู่ทำไมถึงมาจำวัดอยู่ที่นี่ครับธุดงค์มา
จำยังไงก็บวชอยู่นี่
อ๋อบวชนี่เลยเหรอครับอืม
ก็บวชอยู่นี่นั่นอุปชายังนอนอยู่บนศาลาเลย
อ๋อ
หลวงพ่อทองอ่ะ
นอนคือ
เอ้าแกก็ตายตัว วันนี้เท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหม
ครับสิบสี่
อ่าก็ร้อยเจ็ดวันแล้ว
ร้อย
ร้อยเจ็ดวันแล้ว
ร้อยเจ็ดอ๋อเพิ่งมรณภาพนะครับ
ก็อ๋อก็ไม่นาน
เออ
อืม
เดี๋ยวคิดมาก เพราะ ตามทำไมถึงอยู่ในนี้ เพราะเล็กๆมหาวิยานางในป่านี้
อ๋อ
แล้วน้ำมันล่อหมดแหละที่มันเห็นเรามองเห็นมันตื้นๆเนี่ย
อ๋อใบยานาง
น้ำมันซัดเข้ามาซัดเข้าไปเต็มร่องมัน มันก็ดูตื้นที่ก่อนสองคนต่อมันยังไม่มือไม่ถึงเลย
ไปย่านางที่ แกงแกงหน่อไม้อะไรอะ
ที่ อ่า
นั่งตามสบายป่ะ โพสมันอยู่ทางนี้โพสมันอยู่ทางนี้
มางี้ เงียบสงบดี
หมายถึงว่าหนูดูหนูดูตัวสุดท้ายนี่ แต่ข้างหน้ามันก็มีตัวอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย
เดี๋ยวปู่แต่งเสร็จก่อนค่อยดู
มันเป็นสองตัวแหละ
ถึงน่าจะหนึ่งศูนย์ครับหลวงปู่
ให้หนูสั่งดูได้ไหม
สองตัวสองริมสองอันเนี้ยนะ
เห็นบ่ ส่งเป็นเด
สองเป็นปะก็มันเห็นไม่รู้
ตรงไหนคะอ๋อนี่นะ
ขวามือตรงปีกบน
ตรงปีกใช่ไหมที่เป็นหลุมๆมานะ
ปีก อ่า
สองเราต้องรับตาขัง เลขหนึ่ง
กับเลขศูนย์ว่ะ ดำๆนะ
ถ้ามีสองอันก็หนึ่งศูนย์นั่นแหละที่เรา
อ่า หนึ่งศูนย์
อ่ะแล้วพี่ดูยังไงได้ตัวเดียว
ไม่ได้ดูที่แรกพี่เห็นตัวหนึ่งตัวเดียวเนี่ยนี่หลวงปู่บอกนะถึงเห็นสองตัว
เออ
ต้องรับตากระเบิง
เราต้องไปซื้อหนึ่งศูนย์แล้วมั้ง
เออ
ธรรมดาเราเมื่อวานเมื่อคืนตอนนั่งส่องวัดก่อนส่องแล้วไม่เห็นไง เมื่อคืนมานั่งส่องดูเอาเบอร์เบอร์หนึ่งเนี่ย
วันนี้วันที่สิบสี่
สิบสี่
สิเอาน้ำอยู่ดอก
เอาอย่าง
หนึ่งศูนย์
เออน่าหนึ่งศูนย์ต้องไปซื้อแล้วแหละหนึ่งศูนย์ ใช่ปะ
ไม่ใช่
หมู่บ้านยวนอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ชุดนั้นของตาพวกตาหน้านอดังไอ้ไอ้ ชื่ออะไรนะตาอะไรนะ
ตรงไหนกูไม่รู้หรอกกูต่อย
ที่ซัดกันเนี่ยเออ
แพ้กันยี่ห้าบาทชนะกันยี่ห้าบาทกูจำกูได้
<laughs> สมัยก่อนอะ
นะฮะ
บันยวนนี่แหละ
ต่อยเกือบตาย
บ้านยวนนะผมไปอยู่ในหมู่บ้านยวนนะฮะ
ครับ เออ ชื่ออะไรนะที่ดังๆชุดก่อนเสือหาว ชุดของเสือหาวชุดของไอ้นั่นแหละ
ทีนี้
เอาอะไร
สามารถสามารถได้รุ่นรุ่นไอ้เปียกรุ่นไอ้เปียกไอ้แมงดาหลังดาน
เออ เออ เออหลังด่าน
แดกหมดเรื่องเอง
เราไม่กินเนี่ย
นักมวยส่วนมากติดเหล้าหมดครับ
เหล้า
เว้ย
เนี่ยอาจารย์จูกันเหล้าเนี่ยอยู่โรงยางนี่
อ๋อ
นิคมหน้าชอกอเนี่ยก็เนี่ยกินกันอยู่นั่นน่ะบ้านไอ้เพชรน้อยเพชรนิคมอ่ะเด็กการ์ตูนนี่ไปต่อยช่องเจ็ดสมัยไหนแหละตั้งนานแล้ว
อืม
ไอ้เรา
รวมเลย
บอกว่าใส่ไว้ก่อนว่ะรีบไป
ใส่ไว้ก่อนใจเย็น
ก็อย่างเงี้ยยันนู่นอะ จะเปิดอีกทีก็ให้หลานมันเปิดอะ
หลานเปิดไม่รู้อีกกี่ปี
ก็ยังไม่รู้อีก
กว่าพี่แชมป์ก็สามสิบปีแล้วมารู้จัก
ก็ถือไม่นี่หรอกก็ถือว่าเผยแผ่บารมีไป
มารู้จักพระเนี่ยสามสิบกว่า
เออ
คนอื่นก็จะได้รู้ด้วยว่า
ปีแล้ว
เออนั่นนั่นเห็นไหม
เลยก็ดีนะ พิเศษอะ
เออ
ทีละจึกทีละจึก
ตอบ นี่นี่วิธีการตอบดู จะลอง
ถูกน้ำร้อนอีก
เอาน้ำร้อนเหรอ
เออตรงนั้นแหละ
โทษโทษของครับ
ได้
น้ำร้อนให้ผมก่อน
ได้ลูกได้ลูกศิษย์
กดเลย กดขึ้นเลย
ไปกดไปกดน้ำร้อนเลย
กดบ่อยๆ
ไม่ยังหา หาพาห้อง ว่า
ผ้าลองก่อนให้ลอง
โอ้อันนี้อันนี้ลม
เอา ครับผม ถวายโทษ สายตายังเป๊ะอยู่อะแว่นตาไม่ต้องใส่
อืมสายตาดี
ปกติแปดสิบนี่ว่า
ของผมยังต้องใส่เลยถ้าไม่ใส่มองไม่เห็น
นั่นก็นั่นวัยรุ่น
ผมผมยาว
ผมยาว
เหมือนกันผมก็ยาว
ผมยาว
สายตาดีนะ
พิเศษเลยต่อโค้ด
สมัยก่อนตอกเลขหนึ่งกันแต่กลับหัวหลวงปู่หมุนนะ
อืม
จำนวนมากกับตาลายนะใส่กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยเขาจะหาว่ามีขโมยขโมยคอขโมยแมง
โอ้ยไม่ขโมยอะไรล่ะ
แต่ยีแมงอดรับอดนอน
ไปลุยจนเขารวยมหาศาลเรายังอยู่แค่นี้อยู่เลย
คนคนต่อคนสร้าง
อยู่นี่เลยเว้ย
อยู่นี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คนอื่นเขารวยไปหน้ากันหมด
ว้าย
หลวงปู่หมุนนี่มรณภาพปีไหนอ่ะปี
สี่หกสี่หกยี่สิบปีเนี่ยครบรอบยี่สิบปีนี้
สี่หกครับ
สี่หก
แม่สิบเก้าปีนี้เพราะแกนัดกันเสีย เราไปก่อนเด้อ
ไปตามไป
นี่ใส่หูให้หน่อย
นี่นี่ก็โหดแล้ว
ฮะ
นี่ก็โหดแล้ว
หมดแล้ว
โหดนะวันนี้
โหดแล้ว
ทำไมหมดอ่ะ
โหดไม่โหดไม่รู้ นี่ นี่เห็นไหม
อย่าอย่าตอกแห้งหลายเป็นห้อย
ถ้าจานเป็นหลุม
จานเป็นหลุม
นั่นผมว่าแล้วเพี้ยนไม่ใช่
แดดออกแล้ว
ไม่เลิกดี ผมบอกแล้วเนี่ยมา
โอ้เมื่อวานเมื่อวานทั้งวันเลยนะ
เลิกดี
โอ้ยปล่อย
แต่แต่ไม่แรงนะแบบ
ค่ายบริษัทแล้วดี
ปล่อย
ทำอะไรไม่ได้อะแบบตกตกพอรำคาญ
มีค่ะ
ใครบอกตกพ่อขาด
วันหายเข้าสวนนี่
ค่ายหัวหน้า
ตกพ่อ ขี้ขาด
เข้าไปในค่ายได้เลย
โอ้ยกี่การ
มุดเข้าสวนนี่เมื่อวาน
ขอบคุณ
ธรรมยะสังขายะเมตตายะพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตานาเมตตาโมกรุณาภวานิตายินดียะอินดูสารพัดตุวินาสันติอิติโสวะนะวจาโยนโมมุตตายาม เตยะสุเนปวุญญายะสังนิสุโรปุตตามุภาอุอากตานาตังดิโมตังดิโมนาทิโมนาสัมโมนังเตียมภมาจะมาเทวาสเปยกาปริยติภมาจะมาเทวาพีรภาวันตุเมมาปุญโญมาระโบวันตุเมมิเตภาหูหานาติมะมะกุวังจีวะหังยามมาพุทธามาอุนะโมปตายาม วิลาตโยวิลาโกนยังวิลาอิสาวิลาสติวิลาโยสาวิลาอิติโยพุทธัสสะมณีมามาพุทธัสสะสวะโวมสัมปติจามิถึงเวลาเลเวภะกะกะวานาติกาตานามากตินามามิมาละมามิมามาหาลาโภจยันติตังมหาลาพังติยังมามามานามาหูมาอุนาอุนามานะโมพุทธายะเยยะทานโมนาม อาคานากังานามาปะทะกะระมะตาอิกาปิติวิติวินาจาริติยะปะกะตาตาติเมลาตุเตยะโสกนะมิมาสุสามเนมสังวิตามุกายปะหังวิจโรพุทธบุปมาติวังวยาอิสวะสุนะโมพุทธายามพุทธกุณังธัมมกุณังสังฆกุณังอิติตายะมาจาติติพุทธายะธัมมายะสังฆายะเมตตายะพุทธเมตตาธัมมเมตตาสังฆเมตตา นะเมตตาโมกรุณาวุฒวานิตายินดียะอินดูสรวะสตุวินาสันติปิโสวายนะตังสาวนาติวินาสาวนาอิติโยพุทธสามณีมามะพุทธสัสวะโหมสมติจามิงเป็นเววาลีภะกะกะปานาติยาตานามะกตินามามิมาละมามิมามาละโพจยะติตังมหาละพังติยังมามามานามาอุมาอุนาอุนามานะโมพุทธายะยะยะทานโมนาม เอยสุเนปพุทธนายเวตังวิโสโรปุตตะบุปาอุวากตานาตังดิโมตังดิโมนาทิโมนาสังโมนาตังเสียมบมาจมาเทวาตเปยขาปรัญญันติภมาจมาเทวาทิรปาวันตุเมมาปุญโญมาละโพวันตุเม นิเตภาโหหานาติมมาตุกันติวันยมาพุทธมาโหนะโมพุทธายามวิลาตโยวิลาโกนยังวิยังจาวิลาติวิลาตตาวิเลยิตุนามานิมมาพุทธสัสวะโหมสัมปติวิชามิเป็นไปว่าลิภะกะกะปานาติยตานา มากตินามามิมาละมามิมามาหาลโพจยติตังมหาลปังวิยามมา นาชาลิติชาลิตินาเยตินาชาตินาชาลิอิติมิมานามามิหัง สาธุอุกาสวัติปวานโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสากะรามาตาจาปตากนะปายากะจานะมะนะมาตนาติปิกาวิติเจนุนิจิปิสิกิจุตามณิอิตาปมิพุทธตังมิอิตาปมิสสังอินามาสยชาจากะเวอิติมุนิอิติยมิติติมาปตุจานกาเลมาปานาคมากินาเมภีปฏิอาสาปฏิอาสานา มะกะกะวิปตุตากานาลาสาวติเจนายมะปะทะกะตนาสสะปะปะกะมะยังจากะลังนะสังติโมนาสังติเตนาติติโม สุสานะโสนะสานะโอกะโกโกปะกนะโกเสสะปะโมสะโตอนังอัตจังมะจะปะตังสัทธังมะมานะกังนิวังธรรมะจนังตานิมิกังธรรมมยังมะตามัญญานาตังนะปะมะตังมะตานานะมะกะตาตาติเมลาโสเนหกะจปะตาเกสาอาอิวาตปะปะทานามาสปะมะปะจาเวสพุไตสลามานสายตยาจักตนาจาทาศาสนานาสรกาตาศาสนาตมตาอากามาอุมากามาอุมาสาอุวิมาอุเมอามาอุนามาอุดิลาอุยาตุภุวจายตุภุอปตุวาเอวาอุชีวังพุทธังชีวังกุมาเตติพุทธินิกังเทวรวเตมสราธานีมาตติปฏิจานิอิมิจานิอิตินังพุทโธนะโมพุทธายะโอมมะมะมะมาติมนุสามาระกูตุปุตุคนมาอุตโตเนมาบูชาคูเมเดกาสปะละปังปฏิติเม สิทธิพุทธาจนาจิตังสิทธิธรรมาจนาจิตังสิทธิสังฆาจนาจิตัง โอมรังวาราชกุมารวาราชกุมารีวาเมวาเทวีวาราชาวาราชาสิทธิวาสมโนวาพามโนวาอิทิวาปริโตวาปนิจวาอุปาตโกวาอุปาติโกวาสารโกวาธนิกวาตเตเมจนะปุถุนามังปิยาตุวากัจจยกัจจยิยังมะมาลปาตกลาวันตุเมสิทธิพุทธาจนาจิตังอิทิธรรมาจนาจิตังอิทิสังฆาจิตังโอมรังวาราชกุมารวาราชกุมารีวาวิวาเทวีวาราชาวาราชาสิทธิวาสมโนวาพามโนวาอิทิวาปุริโตวาวนิโจวาวนิจวา วนิจวาอุปาสโกวาอุปาสิกวาวาสระโกวาสลิกวาสเวเมสนามุจนังเวยันตุวากัจจยกัจจยิยังมะมะมะมาลปาสกาลาวันตุเม สิทธิพุทธาจนาจิตังอิทิธรรมาจนาจิตังอิทิสังฆาจิตังโอมรังวาราชกุมารวาราชกุมารีวาเทวีวาเทวีวาราชาวาราชาสิทธิวาสมโนวาพามโนวาอิทิวาปุริโสวาวนิจวาวนิจวาอุปาสโกวาอุปาสิกวาสระโกวาสนิกวาสเวเมจนุจมังยันติมณีจินนาอิทิสิตาชยชยาดาภาสพะกัมมาปฏิทิเมนะมาลปังวัตุเม สิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาจอุตมาสิเตหุตุราสิวนีสาวกาสิเตอาริยานังสิทธิอมังคลังวรังสิทธิปาตากตุปาตาภุปตาเอเตนะสิทธิเตเจนะชยชยสิทธิพุทธังมหาปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิเต ทิวาตระโตมณีเวพดิงนะกาโรกุดันโตโมกาโรกนโมพุทธาโรตโมพุทโธทากโรพุทโธยะกโรเมตโยพุทโธวัญจพุทธานามามิหังนะกาโรปัตมังจานังโมกาโรพุทธิยังจานังพุทธาโรติยังยังทากโรจตุสังจานังยากะโรจนังจมังนะโมพุทธายะระกนังกบูเยตุตังนะกาโรวิปกันโตโมกาโรเวสาโตตุบังโยยะโตโยโยโตโยโยจะพุทธานามามิหังนาลานาลาตังเทวนาลีบุติตังนาลายังเทวนามนุสุตังเจนังนุมานังปณิตังเวกายังอุเยนังมามิหังพุทโธพุทธานังบุญญาปตวาดิตังโยธัมมโตวัจจะโตตังนามามิหังยะตานันติตังวิตานยะสัพพัญญายะสังฆานุปโตยะตตินังนามามิหังตังเมตติโกมังสุเดโสอปนาปตุสุขิยเวโสโสนามามิหังเกโรนาตาตมังนาหาวายากิติมาอุปติโลเกนิเกนิจามุหังเกโรนาตาตมังนาหาวายากิติมาอุปติโลเกนิเกนิจามุหังเกโรนาตาตมังนาหาวายากิติโลเกนิเกนิจามุหัง เอาดูเอาเฮงเฮงด้วยด้วยเฮงเฮงด้วยด้วยเอาไปไป เอาเอาเอา เอามาเอา พุทธังนาปฏิทิธรรมังปฏิสังฆังนาปฏิปฏิทิพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังปฏิทิพุทโธธรรมโมยังธรรมโมยังสังฆโมยังโส เอาให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อลำด้วยลำด้วยเริ่มด้วยธรรมะขายง่ายขายของ เชื่อของใครว่าเอาคืนไปได้
เอา
เอา
เรื่องใคร
เรื่องขับรถขับเรือแขวขาดปลอดภัยโชคดีมีชัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเด้อโมตานุมุนตาลูกหลานเด้อ ครับก่อน สวัสดีเยอะ
เขาเตือน